สวัสดีครับ อย่างอื่นเลยนะครับ อย่างแรกอาอาจารย์ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ชื่อ อาจารย์พัฒนเดช คำวัตร์นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าอาจารย์นโมนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นอาจารย์มาบ้างแล้วเนาะในการรับสมัครเรียนของพวกเรา สำหรับในเทอมปีการศึกษานี้นะครับ อาจารย์ได้รับ หน้าที่ในการสอนพวกเรา ระดับชั้น ปวสเนาะ ปวสหนึ่งทับห้าแล้วก็ปวสหนึ่งทับหกนะครับ ในรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ อ่ะใช่แล้วครับ ในรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ ช่องทางการติดต่อสำหรับอาจารย์ ตามช่องทางนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นเบอร์ เอ่อแล้วก็ไลน์ไว้ให้เนาะ ในส่วนของคะแนนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาชี้แจงในเรื่องของคะแนนก่อน คะแนนเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนน คะแนนเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับจะแบ่งเป็นคะแนนเก็บหกสิบคะแนนครับคะแนนเก็บหกสิบคะแนน และ คะแนนสอบปลายภาคสามสิบคะแนน คะแนนสอบปลายภาคสามสิบคะแนน และอีกสิบคะแนนคือคะแนนจิตพิสัยจิตพิสัยมาจากไหน หนึ่ง การเข้าเรียนการส่งงาน ไม่ขาดไม่ลาไม่มาอามาสายไม่มีอันนี้จะเป็นสิบคะแนนที่จะช่วยพวกเรานะครับ โอเคเนาะไม่งงเรื่องคะแนนนะครับเกรดสำหรับเทอมนี้จะเป็นแค่คำว่า ผ่านกับไม่ผ่านสำหรับรายวิชาของอาจารย์นะครับจะเป็นแค่คำว่าผ่านกับไม่ผ่าน จะไม่มีเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า สามจุดห้าไม่มีนะครับ มีแค่คำว่าผ่านกับไม่ผ่าน แต่ยังไงเราก็ต้องทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุด ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับอาจารย์พัฒนเดช คำวัตร์นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า อาจารย์นโมนะครับ อาจารย์ได้รับหน้าที่ในการสอนพวกเราในรายวิชา ธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการนะครับสำหรับเราในเทอมนี้นะครับ ในส่วนของชาร์ตคะแนน คะแนนทั้งหมดนะครับจะมีหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แบ่งเป็นคะแนนเก็บหกสิบคะแนนนะครับแล้วก็คะแนนสอบอีกสามสิบคะแนน และคะแนนจิตพิสัยอีกสิบคะแนนนะครับ รวมเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แต่เกรดของอาจารย์นะครับจะมีแค่คำว่าผ่านกับไม่ผ่านนะครับ ต่อมาในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เป็นเบอร์โทรตามนี้เลยที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ในการติดต่อนะครับ ต่อมานะครับ เรามาเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการวางแผนเป้าหมายชีวิตด้วยวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับ การวางแผนเป้าหมายชีวิตคืออะไร ก่อนที่จะวางแผนเป้าหมายในชีวิตให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ นักศึกษาหรือความสำเร็จของชีวิตอย่างมั่นคงนั้น เราต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ก่อน ในสิ่งที่จะส่งผลให้ดำรงอยู่ได้อย่างมีความสุขเนาะ ควรที่จะศึกษาอะไร หนึ่งเลย เราควรที่จะศึกษาความต้องการของมนุษย์ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามนุษย์ปัจจุบันเราต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ในส่วนของเสื้อผ้า เครื่องใช้ โทรศัพท์ อาหารการกิน ทุกอย่างปัจจุบันสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความต้องการของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นความต้องการของมนุษย์นะครับ จะเป็นแรงผลักดัน จะเป็นแรงผลักดันอย่างดีเลยในการทำงาน หรือทำให้มีกำลังใจในการทำงาน เพราะอะไร เพราะมันคือความต้องการของมนุษย์นั้น เปลี่ยนแปลงได้ตามฐานะของแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม เพราะมนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุด อย่าลืม คนเราเป็นมนุษย์ย่อมที่จะมีความต้องการของตัวเองอยู่แล้วนะครับ มาที่สไลด์ต่อมานะครับ อับราฮัม มาสโลว์นะครับ เป็นนักจิตวิทยาและนักมนุษยวิทยา ระบุไว้ว่ามนุษย์จะมีความต้องการที่จะเรียงลำดับจากพื้นฐานไปยังระดับสูงสุด ฟังไม่ผิดละครับ จากระดับพื้นฐานไปยังระดับสูงสุด ขอบข่ายทฤษฎีของมาสโลว์จะอยู่บนพื้นฐานของสมมุติฐานทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ข้อแรกเลย หนึ่ง มนุษย์มีความต้องการอยู่เสมอและไม่มีที่สิ้นสุด สอง ความต้องการของบุคคลจะถูกเรียงลำดับตามความสำคัญ หรือเป็นลำดับขั้นความต้องการพื้นฐาน สาม ความต้องการที่จะได้รับการตอบสนอง แล้วจะไม่เป็นสิ่งจูงใจของพฤติกรรมนั้นต่อไป ต่อมาเรามาดูในส่วนของแนวความคิดของมาสโลว์ได้แบ่งความต้องการของมนุษย์นั้นออกเป็นทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ ห้า ขั้นตอนนั่นเอง แต่ละขั้นตอนจะเรียงลำดับได้ดังต่อไปนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นั่นคือความต้องการทางด้านร่างกาย คืออะไร ข้อนี้คือความต้องการในขั้นนี้เป็นความต้องการขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีพลังมากที่สุด เพราะอะไร เพราะเป็นความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ตัวอย่างเช่น ความต้องการอากาศ ความต้องการอาหาร ต้องการยารักษาโรค หากความต้องการขั้นแรกยังไม่ได้รับการตอบสนอง ก็ยากที่จะพัฒนาสู่ขั้นอื่นต่อไป ต่อมานะครับจะเป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สองคืออะไร ขั้นที่สองคือความมั่นคงปลอดภัย ความมั่นคงปลอดภัยในที่นี้นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อขั้นแรกได้รับการตอบสนอง เพราะความต้องการในขั้นนี้เป็นความต้องการที่จะรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง หากไม่ได้รับการตอบสนองก็จะเกิดความรู้สึกหวาดกลัวผวาและรู้สึกไม่มั่นคง ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้นที่สาม นั่นคือความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของ เมื่อสองขั้นแรกได้รับการตอบสนองความต้องการแล้ว มนุษย์ก็จะสร้างความรักและความผูกพันกับผู้อื่น ต่อมาขั้นที่สี่นะครับ นั่นคือความต้องการได้รับการยกย่องนับถือ ข้อนี้นะครับเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง คือความต้องการนับถือตนเอง คืออะไร คือความต้องการมีอำนาจนั่นเอง และอีกข้อหนึ่งคืออะไร คือความต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ การยอมรับการยกย่องจากผู้อื่น ต่อมาขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่ห้า ความต้องการที่จะเข้าใจประจักษ์ตนเองอย่างแท้จริงนั่นเอง เป็นความต้องการเพื่อตระหนักความรู้ความสามารถของตน กับประพฤติปฏิบัติตนตามความสามารถและสุดความสามารถ โดยอะไร โดยเพ่งเล็งประโยชน์ของคนอื่น และของสังคมส่วนรวมเป็นสำคัญ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของคำว่าเป้าหมายชีวิต คำว่าเป้าหมายนะครับ สำหรับบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่คิดไว้ในใจ แต่สำหรับบางคนหรือว่าหลายๆคนนะครับ อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้อย่างมีคุณค่า มีความหมาย ส่วนการตั้งเป้าหมายชีวิตของตนเองนะครับ อย่างแรกคืออะไร อย่างแรกเลยเราต้องหมั่นถามตัวเองบ่อยๆ ว่าเป้าหมายที่แท้จริง คือสิ่งที่จะทำหรือเป็นสิ่งที่จะควรได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของด้านสุขภาพ สุขภาพคือสภาวะของร่างกายนะครับ และจิตใจของมนุษย์เนาะ การที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนั้น อาจารย์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะครับ จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของด้านคู่ครองนะครับ การมีคู่ครองเป็นความปรารถนาทางเพศตามหลักธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ เพื่ออะไร เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เป็นปัจจัยแรก ดังนั้นเมื่อย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเนี่ย ทุกคนจึงมักมีการเลือกคู่ครองตามมา เหตุผลในการเลือกคู่ครองอาจจะแตกต่างกัน ดังนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งเลย เพื่อความรักความอบอุ่น สอง เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ สาม เพื่อสร้างฐานะครอบครัว ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของด้านการศึกษา ในด้านการศึกษามีอะไร เพราะการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพ เพราะความต้องการที่จะได้ประกอบอาชีพที่ดี มีความมั่นคง มีรายได้ดี สิ่งแรกที่เราทุกคนนะครับ จะต้องวางแผนคืออะไร คือการเลือกเรียนในสถาบันหรือสาขาวิชาที่ผู้ประกอบการต้องการ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกเลยว่าเราจะต้องเรียนตามตรงสาขาที่เราต้องการนะครับ หรือหากบางคนต้องการความเป็นอิสระเนาะ ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครก็ต้องเลือกเรียนสาขาวิชาที่สอดคล้องกับการนำมาใช้งานของตนเองได้อย่างมั่นคงในอนาคต ในส่วนของแนวทางการวางแผนนะครับ เราสามารถทำได้ดังนี้เลย หนึ่ง คือเรียนให้สำเร็จภายในระยะเวลากำหนดของหลักสูตร สอง มีทักษะในสาขาวิชาที่เราเลือกเรียนนะครับ สาม มีความสามารถทางด้านกระบวนการคิดวิเคราะห์และภาษาต่างประเทศเนาะ ในส่วนต่อมานะครับ เรามาต่อกันที่วงจรควบคุมคุณภาพนะครับ วงจรควบคุมคุณภาพคืออะไร คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไร เช่น เป้าหมายในการทำงานนั้นคืออะไร ก่อนที่จะลงมือทำเราควรคิดเสียก่อน และพยายามทำให้สมดุลนะครับ ระหว่างกิจกรรมทั้งทางกายกับทางกิจกรรมทางสมองด้วยวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ ต่อมาเรามาดูในส่วนของความหมายของคำว่า พี ดี ซี เอ คืออะไร ตามสไลด์เลยครับ นักศึกษา P คืออะไร P คือ plan plan เท่ากับอะไร plan เท่ากับการวางแผนนะครับ ส่วน D D คือ do Do เท่ากับการปฏิบัติตามแผน ตัว C คือ เช็ค นั่นก็คือตรวจสอบหรือว่าประเมิน และนำผลประเมินมาวิเคราะห์นะครับ ส่วน A คืออะไร A คือ action นั่นคือการปรับปรุงแก้ไขดำเนินการให้เหมาะสมตามผลประเมินนะครับ ในส่วนของ P การวางแผนนะครับ คืออะไร คือการวางแผนการดำเนินงานอย่างรอบคอบ ครอบคลุมถึงการกำหนดหัวข้อที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งรวมถึงการพัฒนาสิ่งใหม่ๆด้วยเนาะ P plan ถ้าแยกตามตัวเนาะ อาจารย์จะแยกเป็นคำว่า plan คืออะไรบ้าง หนึ่ง เลย มีวัตถุประสงค์นะครับ เป้าหมายและสอดคล้องกับแผน สอง มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ สาม ระยะเวลาดำเนินการกำหนดไว้อย่างเหมาะสม สี่ งบประมาณที่กำหนดให้นั้นมีความเหมาะสม สไลด์ต่อมานะครับ จะเป็นคำว่าดูนะครับ นั่นก็คือการปฏิบัติตามแผนนะครับ หมายถึงการดำเนินงานตามแผนจะประกอบไปด้วยการมีโครงสร้างรองรับนะครับ การดำเนินงาน และวิธีการดำเนินการ ดีจึงต้องมีผลจากการดำเนินงานตามแผนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เลย มีการกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการดำเนินการนะครับ สอง รับผิดชอบดำเนินการได้ตามที่กำหนดไว้ ข้อ สาม นะครับ มีการประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ข้อ สี่ สามารถดำเนินการตามระยะเวลาที่กำหนด และข้อที่ ห้า นะครับ สามารถดำเนินการได้ตามงบประมาณที่กำหนดไว้หรือไม่ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนคำว่าเช็คนะครับ คือการตรวจสอบและการปฏิบัติตามแผนนะครับ จะหมายถึงการประเมินแผนจะประกอบไปด้วยนะครับ การประเมินโครงสร้างที่รองรับการดำเนินการ การประเมินขั้นตอนในการดำเนินการ และการประเมินผลของการดำเนินงานนะครับ มีขั้นตอนคือ หนึ่ง กำหนดรูปแบบหรือวิธีการประเมินนะครับ ข้อที่ สอง มีรูปแบบของการประเมินที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม สาม ผลของการประเมินนะครับ ตรงกับวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ข้อ สี่ ปัญหาหรือว่าจุดอ่อนที่พบในการดำเนินการ ส่วนข้อ ห้า นะครับ จะเป็นข้อดีหรือว่าจุดแข็งของการดำเนินงานนะครับ ส่วนคำว่า action หรือว่าคำว่าปรับปรุงแก้ไขนะครับ คือการปรับปรุงแก้ไข ส่วนที่มีปัญหาหรือถ้าไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็ยอมรับแนวทางในการปฏิบัติงานตามแผนที่ได้ผลสำเร็จนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไปนะครับ มาถึงนะครับสไลด์สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คือความสำคัญของการวางแผนเป้าหมายชีวิตด้วยวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นระดับความ เอ่อของการวางแผนนะครับ เป้าหมายของชีวิตของแต่ละบุคคลเป็นทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการวางแผนเป้าหมายชีวิตขั้นต้น คืออะไร คือเป็นการวางแผนหรือว่าการตั้งเป้าหมายของชีวิตนะครับ โดยมุ่งเน้นฝึกตนเองให้บรรลุเป้าหมายของชีวิตนั่นเอง ข้อที่สองคืออะไร คือการวางแผนเป้าหมายชีวิตขั้นกลาง เป็นการตั้งเป้าหมายของชีวิตว่าต้องพยายามตั้งตัวและสร้างฐานะของตนเองเนาะ ส่วนข้อที่สามนะครับ เป็นการวางแผนเป้าหมายชีวิตขั้นสูงสุด เป็นการตั้งเป้าหมายของชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งต่อตนเองแล้วก็บุคคลอื่นนะครับ ส่วนหัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เทคนิคการวางแผนเป้าหมายสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ ไม่ยากเลยครับ ในส่วนของเทคนิคและการวางแผนของเป้าหมายที่เราจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต เราแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยคือ หนึ่งเลยหาความฝันของตัวเองให้พบนั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นการวิเคราะห์หาความชอบของตัวเอง อีกข้อหนึ่งก็คือตีกรอบให้แคบลงเนาะ ต่อมานะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมาย ข้อต่อมาเลยคือการตั้งเป้าหมายให้ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามด้วยควรที่จะมีเป้าหมายและหลักของเป้าหมายรอง นั่นก็คือควรมีที่จะมีเป้าหมายหลักและเป้าหมายรองนะครับ และข้อสุดท้ายเลยคือการนำไปปฏิบัติตามวงจร พี ดี ซี เอ ที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะสรุปสั้นๆเลยนะครับ เมื่อเราเข้าใจคำว่าเป้าหมายชีวิตแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องมีการวางแผนชีวิตให้ชัดเจนทั้งในด้านส่วนของสุขภาพและด้านคู่ครอง ด้านการศึกษานะครับ เพื่อให้อะไร เพื่อให้การดำเนินชีวิตของเรานะครับ เป็นไปตามหลักการนั่นเองเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวเรามีอะไรสอบถามกันเนาะ เพิ่มเติมเดี๋ยวเจอกันในการสนทนานะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบบทเรียนที่จะเรียนกันในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ กับรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้ ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆเนาะ เอ่ออาจารย์คิดว่าเราทุกคนน่าจะเข้าใจ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจในประโยคหรือว่าตรงไหนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในมีตนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยซักถามกันในรายวิชาเนาะ อย่าลืมงานที่อาจารย์มอบหมายให้เรา อย่าลืมทำแล้วก็ส่งเนาะ เพราะมันจะเป็นคะแนนที่จะช่วยเรานะครับ บางคนไม่ทำงานส่งคะแนนก็หายไป ส่งงานล่าช้า ส่งได้ บางคนติดทำงานติดอะไรอาจารย์ไม่ได้ว่านะครับ แต่อย่าลืมว่า เอ่อเราต้องตามส่งงานให้ครบไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาของอาจารย์เอง หรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆเนาะ โอเคนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่ายังไง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราอาจจะ เอ่อมาได้เจอกันในคลาสเรียนที่วิทยาลัยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Google Google Meet นะครับ บ๊ายบาย